สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับสมาร์ทโฟนของ Samsung ที่ไม่สามารถหาซื้อได้ตามหน้าร้านทั่วไปนะ เพราะว่าตัวนี้ เป็นสมาร์ทโฟนใน M Series ตัวแรกที่เข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เครื่องนี้ก็คือ Galaxy M20 นั่นเองนะครับ Galaxy M20 เนี่ยเวลาที่เขาวางจำหน่ายนะครับเขาจะวางจำหน่ายเฉพาะออนไลน์ Exclusive เท่านั้นก็คือจะมีที่หน้า Samsung Online Store แล้วก็ที่ Lazada แล้วก็มี Banana นะครับอีกหนึ่งที่ที่ขาย M20 ตอนนี้นะครับไม่สามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านทั่วไปไม่มีเครื่องให้ลองเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เลยจะมาทำการพรีวิวนะครับมีเหตุผลนะทำไมผมถึงทำได้แค่พรีวิวเพราะว่าผมขอเครื่อง M20 จากทาง Samsung ประเทศไทยไปนะครับเขาก็ส่งมาให้นะแต่ว่าพอดีพอเราเช็คสเปค M20 เครื่องที่ส่งมาให้แล้วเนี่ยนะครับน่าเสียดายว่าสเปคไม่ใช่ตัวเดียวกับที่ขายไทย จุดแตกต่างของมันก็คือตัวนี้เป็น RAM 3 GB ROM 32 นะครับ แต่ว่าตัวที่ขายในประเทศไทยในบ้านเราเนี่ยที่ถ้าเกิดเพื่อนๆเดินไปซื้อเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เดินไปซื้อไม่ได้สิ ต้อง สั่งซื้อใช่ไหมครับ ก็จะได้เครื่องที่เป็น RAM 4 GB ROM 64 GB นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่สามารถ test ในส่วนของ performance ได้อย่างละเอียดมาก แต่ว่าที่อื่นส่วนอื่นเหลือๆที่เหลือเนี่ยก็สามารถบอกคร่าวๆได้นะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่พรีวิว M20 นะครับ พอดีเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ มันมี พี่น้องของมันอยู่ที่มือเราพอดีก็คือ Galaxy A20 นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ราคาใกล้เคียงกันมากนะครับเอาเป็นราคาที่เป็นราคามาตรฐานก่อนนะ M20 ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,590 บาทนะ ตัวนี้ราคามาตรฐานอยู่ที่ 5,890 บาท ตัวนี้ก็คือ Galaxy A20 นะครับ มันเป็นลงท้าย 20 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละซีรีส์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะพรีวิวครั้งนี้ผมก็จะทำการเปรียบเทียบไปพร้อมๆกันเลยนะ คืออีกอย่างนึงเนี่ยในช่วงนี้ในตอนนี้นะครับ ตัว M20 เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอยู่ตาม partner ของ Samsung นะครับ ราคามันอยู่ที่ 5,990 บาท แล้วตัวนี้ประมาณ 5,800 หรือว่าถ้าเกิดหาได้จริงๆก็ประมาณ 5,000 5,500 ยังพอหาได้อยู่ตามร้านที่แบบไม่ได้ที่ทาง Official นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ถือว่าใกล้เคียงกัน แล้วผมเชื่อว่ามีหลายคนสงสัยไม่พอสเปคมันก็ทำมาใกล้กันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ในการพรีวิว M20 นี้ผมจะขอเอาตัว A20 มาเป็นตัวเปรียบเทียบด้วยเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มกันที่ สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นบนสมาร์ทโฟนก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือหน้าจอนะครับ ทั้งสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้นะครับ Galaxy M20 กับ A20 เนี่ยนะครับ มีหน้าจอขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัว M20 หน้าจอจะมีขนาดที่ 6.3 นิ้วนะครับ ส่วน A20 จะใหญ่กว่า หน้าจอเป็นขนาดที่ 6.4 นิ้วนะครับ ความแตกต่างที่ 2 ก็คือตัว panel นะครับ ชนิดของ panel เนี่ย M20 เนี่ยจะเป็น panel แบบ TFT นะครับ TFT LCD ส่วน A20 จะเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เห็นปุ๊บจะเห็นว่ามันแตกต่างเลยก็คือ A20 จะมีหน้าจอที่สีสันสดใสกว่า หน้าจอมีความสว่างมากกว่า มุมมองอะไรพวกนี้ก็จะดีกว่าตัว M20 อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าด้วย แต่มันก็มีส่วนที่ M20 เหนือกว่า นั่นก็คือความละเอียดหน้าจอนะครับ M20 เนี่ยหน้าจอมีความละเอียดที่ระดับ Full HD Plus นะครับ ส่วนตัว A20 เนี่ยมีความละเอียดหน้าจอแค่ HD Plus นะครับ ถ้าเกิดใช้งานเทียบกันนะ ถ้าเทียบกันเลยนะ 2 เครื่อง เห็นแตกต่างแน่นอนครับว่า M20 จะมีหน้าจอที่คมชัดมากกว่า อย่างไรก็ตามนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ A20 เป็นเครื่องหลักเครื่องเดียวเนี่ย ผมว่าเอาจริงๆก็น่าจะแยกความชัดแทบไม่ออกด้วยซ้ำนะครับ ก็คือมันก็เป็นหน้าจอ HD Plus ที่คมชัดดีนะครับ ทีนี้มาต่อในส่วนของการดีไซน์นะครับ หน้าจอแล้วก็มาดูการดีไซน์นะครับ สมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ จะบอกว่ามันเป็น body เดียวกันก็คงพูดได้นะ เพราะว่ามันมีความใกล้เคียงกันในด้าน body เนี่ยประมาณโอ้ผมว่า 90% นะครับตำแหน่งต่างๆ คือเหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี่เริ่มแรกเลยนะครับ ตัวติ่งหน้าจอด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าจอแบบ Infinity V ทั้งคู่นะครับ ก็คือเป็นติ่งหยดน้ำเป็นรูปตัว V นะครับ มันก็ไม่ได้แบบเล็กมากก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ข้างหน้าบรรจุกล้องหน้าเอาไว้นะครับ ให้มาที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย ดีไซน์ต่างๆนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่ว่าสีที่เราได้มามันคนละสีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัว curve ของตัววัสดุเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัว M20 เนี่ยวัสดุของเขาเนี่ยก็คือจะเหมือนเป็นฝาหลังทั้งฝา แปะไปที่ตัวเครื่องเลยนะครับ แต่ว่าตัว A20 เนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนกับการขึ้นโครงพลาสติกขึ้นมาก่อนใช่ไหมแล้วก็มีตัวฝาหลัง ลานาบลาบไปอยู่กับตัวโครงอีกทีหนึ่งนะครับ อารมณ์มันจะคล้ายๆกับพวกนึกถึงสมาร์ทโฟนพวกเรือธงใช่ไหมที่มันจะมีขอบตัวเครื่องก่อน แล้วก็มีฝาหลังภาคแปะไปนะอันนี้จะแตกต่างกันนะครับ ส่วนการวางตำแหน่งต่างๆนะครับ ปุ่ม power ปุ่มปรับระดับเสียง หรือแม้แต่พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ เป็นพอร์ตแบบ USB Type C ทั้งคู่นะครับ มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร มีไมโครโฟน มีลำโพงนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ซิมการ์ดเหมือนกันเลยนะครับ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด รวมถึงตัวไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนที่อยู่ด้านบนของตัวเครื่องด้วยนะครับ อันนี้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลย ด้านหลังก็มีกล้องคู่เหมือนกันนะครับ กล้องของทั้งสองเนี่ยสเปคเดียวกันก็คือเป็นกล้อง 13 ล้านบวก 5 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเซ็นเซอร์หลัก 13 ล้าน แล้วก็ตัวรองเนี่ย 5 ล้านพิกเซล เป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ ข้างหลังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือทั้งคู่ มีแฟลช LED มาให้ 1 ดวงทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องแล้วก็ความหนาของตัวเครื่องนะครับ ด้วยความที่ตัว Galaxy M20 เนี่ยเขามีแบตเตอรี่เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องเขาก็เลยจะหนากว่า แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องก็มากกว่าตัว A20 ด้วยนะครับ แต่ว่า A20 เนี่ย จะมีขนาดตัวเครื่องโดยรวมที่ใหญ่กว่า เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่กว่าไง หน้าจอมัน 6.4 นิ้ว แล้วก็ เนี่ย body โดยรวมมันก็เลยใหญ่กว่า เพียงแต่ว่าความบางแล้วก็ความเบาจะมีความบางที่บางกว่า ส่วนที่ 2 ที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือเรื่องของสเปคนะครับ Galaxy M20 เนี่ยนะครับมาพร้อมกับชิปประมวลผล Exynos นะครับ 7904 นะครับ เป็นชิปแบบ Octa Core มันจะเป็นตัว 1.8 GHz บวก 1.6 GHz นะครับ ในการประมวลผลเนี่ยก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ มีมาพร้อมกับ RAM 4 GB ROM 64 GB ในเวอร์ชันที่ขายไทยนะครับ ส่วนตัว Galaxy A20 เนี่ยนะครับ มันเป็นชิปอีกตัวหนึ่งนะครับ Exynos 7884 นะครับ ก็ความเร็วน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ GPU เป็นตัวเดียวกัน สเปคในตัว RAM กับ ROM ตัวขายไทยจะน้อยกว่า เพราะว่าตัวนี้มัน RAM 3 ROM 32 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัว ประสิทธิภาพนะครับ เอาแค่ประสิทธิภาพของตัวชิปเซตนะ ตัว M20 จะเหนือกว่า A20 อย่างชัดเจนเลยนะครับ เรื่องที่ 3 นะครับที่จะพูดถึงใน M20 นะครับ อันนี้ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องที่ส่งมาให้ผมทดสอบเนี่ยย้ำอีกทีนึงนะมันไม่ใช่เครื่องสเปคที่ขายไทยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเฟิร์มแวร์ อาจจะไม่ตรงกับณปัจจุบันนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะใครที่มี M20 อยู่ในมือนะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้คุณได้รับ Android 9.0 หรือยังนะครับ แต่ว่าส่วนเครื่องที่ส่งมาให้ผมเนี่ยยังเป็น Android 8.1 อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นระบบปฏิบัติการมันก็จะต่างกันแล้วนะครับ M20 เนี่ยตอนเปิดตัวนะครับ มันมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน8.1 นะครับ ครอบด้วย Samsung Experience ตัว UI ตัวเก่าของ Samsung เขานะครับ แต่มันก็มีข่าวมานะว่าตัวนี้สามารถอัปเดตเป็น Android 9 พร้อมกับ One UI ได้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าผมลองกดประมาณ3 ทีแล้วมันยังไม่มาให้อัปเดตนะครับ ส่วน A20 จะแตกต่างกันไปนะครับ A20 เนี่ยมันเป็นตัวที่มาพร้อมกับ Android Pie ตั้งแต่อยู่ในกล่องเลยนะครับ เป็น Android 9 แล้วก็เป็น One UI นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการใช้งานนะครับว่ากันตามตรงนะ เวลาที่เราใช้งานผมใช้งานทั้ง 2 เครื่องนี้ Android 8.1 นี้ Android 9 นะครับ จะรู้สึกเลยว่าในการตอบสนองการ touch screen หรือแม้แต่ว่าการใช้งานทั่วไปแม้ว่าสเปคของมันจะดูด้อยกว่าเล็กน้อยในตัว CPU นะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในความลื่นไหลเนี่ยผมประทับใจ A20 มากกว่า รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็หน้าตาของ interface ที่มันดูเข้าถึงง่ายใช้งานง่าย หน้าตามีความสวยงามมากกว่า แต่ถ้าเกิดตัว M20 ได้รับการอัปเดตเป็น Android 9.0 เมื่อไหร่ ผมคิดว่ามันน่าจะสูสี แล้วก็ด้วยประสิทธิภาพของมันที่เหนือกว่าเนี่ยนะครับ น่าจะใช้งานได้ดีกว่าอย่างเป็นแน่นอน มาต่อกันที่เรื่องของกล้องนะครับ Galaxy M20 นะครับมาพร้อมกับกล้องหลังคู่นะอย่างที่ผมบอกไปแล้วเป็นกล้องหลังคู่ความละเอียด 13 ล้านบวก 5 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเซ็นเซอร์หลัก f 1.9 แล้วก็เซ็นเซอร์รองเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ ส่วนกล้องหน้าก็มีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย เช่นเดียวกันกับตัว A20 เลยนะครับ ก็มีกล้องเหมือนกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปลองถ่ายภาพมานะครับ ด้วยความที่ตัว Galaxy M20 ที่ผมได้รับมาเนี่ยมันเป็น Android เวอร์ชัน8 เพราะฉะนั้นตัว UI ของกล้องมันก็จะเป็นแบบเหมือนเวอร์ชันเก่าๆนะครับ การตอบสนองสำหรับผมนะ ผมว่ามันมีปัญหาในส่วนของการแบบสลับกล้องหน้ากล้องหลัง มันจะแบบดูหน่วงๆนิดนึงนะครับ คาดว่าพอได้รับอัปเดตเป็น Android 9 น่าจะดีขึ้นนะครับ ส่วนคุณภาพของภาพถ่ายนะ อันนี้ว่ากันตามตรงผมรู้สึกประทับใจคุณภาพของ A20 มากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าซอฟต์แวร์มันเป็นเวอร์ชันใหม่กว่านะครับ มันก็เลยสามารถประมวลผลอะไรพวกนี้ได้ดีกว่า ส่วนตัว M20 มันจะมีปัญหาเวลาที่เราถ่ายระหว่าง กล้องหลักกับกล้อง ultra wide มันจะสีคนละโทนเลย แล้วก็เรื่องความสว่างแตกต่างกันชัดเจนจนเกินไปนะครับ ส่วนกล้องหน้า ตัว M20 เนี่ยด้วยความที่เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเก่านะครับ มันเลยสามารถถ่ายได้แค่กล้องหน้ามุมกว้างอย่างเดียว แต่ตัว A20 เนี่ยพอเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ของ One UI เนี่ยนะครับ มันสามารถกดสลับได้นะ ระหว่าง กล้องหน้าถ่ายคนเดียวกับกล้องหน้าที่ถ่าย 2 คนนะครับ มันก็จะให้มุมมองที่แตกต่างกันไป รวมถึงตัวโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับ Live Focus ตัวนี้ A20 ทำภาพรวมออกมาได้ดีกว่า เช่นเดียวกับวิดีโอเหมือนกันนะครับ วิดีโอผมรู้สึกว่าผมชอบวิดีโอของ A20 มากกว่า M20 นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอของตัวไหนมากกว่ากันก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอเปรียบเทียบไปให้ดู นี่เป็นการทดสอบ วิดีโอทั้ง M20 แล้วก็ A20 นะครับ ก็ทั้งคู่ก็จะ ถ่ายออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูจากวิดีโอได้เลยนะครับ มาถึงในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จไฟกันบ้างนะครับ Galaxy M20 นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ตัวนี้มันถึงได้หนาไง มีแบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไฟผ่านพอร์ต USB Type C นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ อะแดปเตอร์ที่เป็น Adaptive Fast Charging ได้นะครับ ก็จะทำให้ชาร์จเร็วมากขึ้นนะ ส่วน A20 นะครับแบตเตอรี่จะน้อยกว่า เพราะตัวเครื่องจะมีความบางมากกว่าด้วยนะครับ A20 เนี่ยแบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ในการใช้งานเนี่ยผมว่า A20 เนี่ยก็ใช้งานได้ยาวนานระดับหนึ่งและ M20 มันก็จะใช้งานได้ยาวนานมากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จไฟนะครับ ด้วยความที่เป็นอะแดปเตอร์ คือเอางี้แล้วกันนะครับ บอกก่อนว่า Samsung เนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งพวกอุปกรณ์เสริมมาให้เรา แต่ว่าผมลองใช้อุปกรณ์เสริมของ A20 ซึ่งมันเป็นตัว Adaptive Fast Charging เนี่ย ชาร์จเจ้า M20 เนี่ยพบว่าระยะการชาร์จเมื่อเทียบกันนะ ระหว่าง A20 กับ M20 เนี่ย A20 มันจะชาร์จไวกว่านะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันน้อยกว่า แล้วก็ระยะความอึดอะไรพวกนี้ ตัว A20 มันจะอึดน้อยกว่า เพราะว่าแบตมันก็อย่างว่าเนาะแบตน้อยกว่าสเปคใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็จะใช้งานได้ น้อยกว่า แต่ว่าโดยรวมระยะโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าทั้ง 2 เครื่องเนี่ยนะครับเพียงพอต่อการใช้งาน 1 วันแน่นอน ถ้าแบบไม่ได้ดูหนังมากๆ ไม่ได้เล่นเกมมากๆนะครับ สมมุติว่าถอดสายชาร์จตอนเช้าเนี่ยถึงบ้านสัก 3-4 ทุ่มยังพอมีแบตเตอรี่เหลืออยู่นะครับ ก็ความแตกต่างประมาณนี้ มาถึงการใช้งานด้านความบันเทิงกันบ้างนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ Galaxy M20 ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยนะครับรองรับ Wi-Fi แค่ 2.4 GHz นะครับ ก็คือสุดที่ Wi-Fi N นะ ไม่รองรับ Wi-Fi AC ใช้คลื่น 5 GHz ไม่ได้ Bluetooth เป็น Bluetooth 5.0 นะครับ ซึ่งมันก็เป็นสเปคการเชื่อมต่อเดียวกันเลยกับเจ้า A20 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นนี้ในการเล่นเกมเนี่ยตัดทิ้งไปเลยว่าใครเชื่อมต่อเน็ตเดียวกันทั้ง 2 เครื่องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ดีพอๆกันนะครับที่ 2.4 กิกนั่นแหละครับทีนี้การเล่นเกมนะครับผมลองทดสอบเล่นเกมดูนะครับก็ทดสอบด้วยเกมที่ผมเล่นแหละก็คือ ROV นะฮะอันนี้ก็ ต้องขออภัยเพื่อนจริงที่แบบไม่มีทดสอบเกมอื่นเพราะว่า1คือผมไม่ได้เล่นนะ2ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเราควรทดสอบเกมอะไรบ้างไงถ้าใครมีเกมอะไรให้ทดสอบก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ROV เนี่ยผมเล่นบน M20 กับ A20 นะครับใช้โหมดเดียวกันก็คือโหมด 10v10 นะครับเป็นโหมดที่แบบค่อนข้างกินพลังงานตัวเครื่องมากกว่าเดิมนะ ก็ตัวเกมมันก็แจ้งเตือนเลยว่า เครื่องคุณเล่นได้แต่จะมีการกระตุกบ้างนะครับมันแจ้งเตือนทั้งคู่ทั้ง M แล้วก็ A นะครับทั้ง2เครื่องนี้เล่นโหมด 10v10 ในโหมด High Frame Rate ผมบอกเลยว่าเล่นไม่ได้นะครับมันจะกระตุกมันก็จะมีแบบช่วงหลอนๆบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยควรเล่นโหมด 10v10 ด้วยโหมด frame rate ต่ำก็คือ30 เฟรมก็ยังจะพอเล่นได้หน่อยนะครับทีนี้มาในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ส่วนตัวผมนะรู้สึกประทับใจ A20 มากกว่าในการเล่นเกมนะครับด้วยความที่ 1 ก็คือเขาเป็น One UI เป็น Android 9 นะครับการจัดการทรัพยากรมันทำได้ดีกว่านะครับ2คือการตอบสนองการทัชสกรีนผมรู้สึกว่าการทัชสกรีนของ A20 เนี่ยมันตอบสนองได้ว่องไวกว่าแล้วก็ความแม่นยำในการลาก skill ไม่ค่อยหลุดเหมือนกับ M20 ที่ผมทดสอบเล่นมาแล้วรู้สึกว่า มันหลุดบ้างอะไรบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันลื่นกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าจอของ A20 เนี่ยความละเอียดมันอยู่ที่ HD+ นะครับ เท่ากับว่ากินพลังงานในการประมวลผลน้อยกว่าส่วน M20 เนี่ยนะครับ มันเป็นหน้าจอแบบ Full HD Plus นะครับมันก็เลยค่อนข้างใช้พลังงานในการประมวลผลเยอะแม้ว่าชิปมันจะแรงกว่าก็จริงแต่ว่าในการเล่นเกมมันจะพบปัญหาเลยว่าแบบมันมีอาการ ไม่ตอบสนองการทัชดีเท่าที่ควรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมไม่สามารถฟันธงไปได้จริงๆนะว่ามันแรงแค่ไหนเพราะว่าตัวนี้มันเป็น แรม3 ROM 32นะครับพอมันเทียบกับตัวนี้ที่มีแรมเท่ากันมันก็เลยดูเหมือนกับว่าสเปคมันด้อยกว่าแต่ว่าต้องรอดูอีกทีนะครับว่าตัวแรม4 ROM 64เนี่ยมันจะประมวลผลได้ดีกว่าแค่ไหนนะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าถ้าเป็นแรม4 ROM 64 กับ Android 9 ยังไงมันก็น่าจะเล่นเกมได้ดีกว่า A20 อยู่แล้วนะครับแต่ว่าณตอนนี้นะถ้าเป็น Android 8 นะ ผมเชียร์ A20 มากกว่าครับในการเล่นเกมนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการดูหนังนะครับทั้ง2รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัว DRM ที่เป็น มาตรฐาน L1 นะครับเพราะฉะนั้นมันดู Netflix แบบ HD ได้นะครับดู YouTube เรื่องนี้เป็น HD หมดเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของความคมชัดหรือว่าการแสดงผลเนี่ยผมก็ยังยกให้เจ้า A20 มากกว่าเพราะว่าจอมันก็ใหญ่กว่าใช่ไหมครับสีหน้าจอมันก็สดใสกว่าเพราะว่าเป็น AMOLED ตัวนี้มันจะจอสีซีดไปนิดนึงแล้วก็แม้ว่าจะเป็นความละเอียด Full HD Plus เนี่ยแต่ว่าพอเวลาที่มันแสดงหนังจริงๆหรือว่าตัว Netflix จริงๆซึ่งบน Android นะครับ พอรองรับ HD เนี่ยมันตันอยู่แค่ HD จริงๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยไม่ได้มีผลอะไรนะครับในการดู Netflix ผมจะชื่นชอบ A20 มากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของลำโพงเรื่องของเสียงนะครับทั้ง2รุ่นนี้นะครับตำแหน่งลำโพงมันอยู่ข้างล่างเหมือนกันเลยนะครับ อาจจะดูว่าเสียงก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ลองทดสอบแล้วก็ถามน้องทีมงานดูแล้วนะครับ เรารู้สึกว่าชอบเสียงของเจ้า M20 มากกว่า มันให้เสียงที่ดังกว่าแล้วก็มีมิติมากกว่านะครับ อันนี้ผมก็เลยคิดเอาเองนะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าตัว body มันมีความหนากว่านะครับทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยมันมีระยะมีการสะท้อนมากกว่าตัว A20 ที่แบบ body มันบางแล้วเสียงมันดูแห้งๆไปเลยนะครับ ก็ต้องเลือกเนาะถ้าอยากได้จอชัดๆหน่อยนะครับ ดู YouTube Full HD เนี่ยผมว่า M20 มันก็โอเคระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดอยากดูหนังแบบ Netflix นะครับ ชอบแบบสีสดสีสดใสฉูดฉาดหน่อยนะครับ ก็ให้เลือก A20 แต่ถ้าเกิดการฟังเพลงนะ ผมว่า M20 ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ part สุดท้ายก็คือเรื่องของราคานะครับ แม้ว่าต้นคลิปผมจะบอกแล้วสรุปให้ทีนึงแล้วกันนะครับ M20 เนี่ยนะครับ ราคามาตรฐานของมันเนี่ยอยู่ที่ 6,590 บาทนะครับ เป็นออนไลน์ Exclusive เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาซื้อรุ่นนี้ได้เดินไปที่ช็อปไม่มีขายนะครับ ต้องเข้าไปที่ Samsung Online Store หรือว่าเข้าไปที่ Banana ออนไลน์นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Lazada นะครับ จะมีรุ่นนี้ขายอยู่ แต่ว่าราคาออนไลน์ตอนนี้มันเหมือนมันปรับลงมาแล้วเหลือ 5,990 บาท ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้มือถือจอใหญ่ แบตเตอรี่อึดนะครับ กล้องมีเลนส์ Ultra Wide ด้วย แล้วก็หน้าจอเป็น Full HD Plus นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ส่วน A20 นะครับ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 5,890 บาทนะ อันนี้เป็นราคามาตรฐาน ข้อดีของเขาคือมันหาซื้อได้หลายช่องทางมากกว่านะครับ เพื่อนๆสามารถเดินไปเล่นที่ช็อป Samsung ก็ได้นะครับ ซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายของ Samsung ได้ คือสามารถจับเครื่องได้ก่อนที่จะซื้อนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าจะจับเครื่องแล้วจะสั่งออนไลน์ ตัวนี้มันก็ขายออนไลน์เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เป็นออนไลน์ exclusive เป็นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้จะหาซื้อได้ง่ายกว่านะครับ ราคา ก็มันถูกกว่า M20 ใช่ไหมเพราะว่าสเปคหลาย ๆ อย่างมันก็ยังเทียบมันยังไม่เทียบเท่า M20 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกแรมกับ ROM พวกนี้นะครับ ก็ถือว่าส่วนต่างที่อยู่ประมาณ 500 บาทเนี่ยคิดง่าย ๆ แล้วกันนะครับ เป็นค่าแบตกับค่า ROM แล้วกันนะ สรุปอีกทีนะครับ ระหว่าง Galaxy M20 หรือว่า Galaxy A20 นะครับ ซื้อรุ่นไหนดีใช่ไหม ถ้าถามผมนะ ส่วนตัวผมณตอนนี้เลยนะครับ ผมรู้สึกว่า A20 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องที่เพียงพอต่อการใช้งานมากแล้วนะครับสำหรับในช่วงราคาประมาณนี้ 6,000 บาทนะครับ ถ้า 6,000 บาทแล้วต้องเป็น Samsung ด้วยนะผมว่า A20 ดูเป็นตัวที่ครบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสเปคของเขาเองที่มันมีความแรงในระดับที่ใช้งานทั่วไปได้ พอจะเล่นเกมได้ แล้วก็จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือ หน้าจอที่เป็น Super AMOLED นะครับ มันก็เลยแบบให้สีสันที่สดใสมากกว่า ความละเอียด HD Plus ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่เท่าไหร่ เมื่ออยู่บนหน้าจอ ขนาดหน้าจอประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่อง แบตเตอรี่อึดในระดับหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ก็เยอะอยู่แล้วนะ มันไม่ได้แบบน้อยเลยนะ 4,000 มิลลิแอมป์เนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ อะไรพวกนี้ก็ถือว่า โอเคเลยสำหรับราคาไม่เกิน 6,000 นะครับ ส่วน M20 เนี่ยนะครับเป็นออนไลน์ Exclusive เหมือนที่บอกไปมันหาซื้อค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ แม้ว่าสเปคของเขาจะแรงกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าส่วนต่างของมันก็ประมาณ 500 บาทก็เท่ากับว่า มันเหมือนกับว่าเราซื้อความจุเพิ่มครึ่งหนึ่งแล้วก็เพิ่มแรมเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาของ M20 ในตอนนี้สำหรับผมก็คือเนี่ย มันยังไม่ได้การอัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน9 เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิด Android 9 มันจะปล่อยมาในเร็วๆนี้หรือเปล่า แต่ว่าตามข่าวที่หลุดมาที่เขาระบุมาก็คือช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับผมเนี่ยถ้าได้รับ Android เวอร์ชัน9 แล้วเป็น One UI เนี่ยมันจะเป็น 1 ตัวที่ perfect มากๆเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาของเขาก็คือจุดด้อยของเขานั่นแหละก็คือเรื่องของหน้าจอที่เป็นจอ TFT นะครับ มุมมองมันอาจจะไม่กว้างมาก แล้วก็ตัวสีสันเนี่ยเมื่อเทียบกับ A20 เนี่ยนะครับ ถือว่าสีมันจะ drop กว่ากันเยอะเลย แล้วก็ความละเอียด Full HD เนี่ยบางทีมันก็กลายเป็นภาระของตัว CPU ไปได้นะครับ เพราะว่า CPU แม้ว่าจะแรงกว่าก็จริง แรมเยอะกว่าก็จริง แต่มันต้องแบ่งมาประมวลผลความละเอียด Full HD เนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับการใช้งานใน range ระดับประมาณ 6,000 บาทก็ได้นะครับทำให้การเล่นเกมมันอาจจะperformance อาจจะ drop ลงไปนิดนึง เพราะว่าความละเอียดหน้าจอมันเยอะกว่าไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะ ซื้อง่ายๆนะครับก็ A20 น่าสนใจกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการแบตอึดจริงๆนะโอ้โหไม่ได้ว่ะฉันต้องการมือถือที่แบตอึดที่สุด M20 คือคำตอบครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับ ก็สำหรับ คลิปพรีวิว M20 บวกเปรียบเทียบ A20 นะครับ ดูก้ำกึ่งไงไม่รู้เนาะ เพราะว่าอย่างว่าแหละครับ ตัวนี้มันไม่ใช่สเปคที่ขายไทยจริงๆนะผมย้ำอีกทีนึง เพราะฉะนั้นผมเลยไม่สามารถลงรายละเอียดได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เป็นการเปรียบเทียบสเปคคร่าวๆ แล้วก็มีพวกตัวอย่างภาพถ่ายขึ้นให้ดูด้วยนะครับยังไงก็ตามถ้าชอบลักษณะการรีวิวแบบนี้ชอบการเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากให้รีวิวตัวนี้แล้วเปรียบเทียบกับตัวไหนอยากให้เปรียบเทียบตัวไหน ผมก็จะพยายามทำคลิปสไตล์เปรียบเทียบมากขึ้นนะครับ ประมาณสัปดาห์ละ1คลิปก็น่าจะดีนะครับ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มานะว่าอยากได้คลิปแบบไหน แล้วก็อยากให้เพิ่มประเด็นตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะไปไล่อ่านดูทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ SPECPhone Channel ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ